ซุปเปอร์พลอยเห็นเหล้าฟรีก็ตาลุกวาวเลยโหใส่ตับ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  ขึ้นเครื่องปั๊บลงมาเอาหายไปไหน
เออ
ซุปเปอร์พลอยหาย
เออ
มาลดีฟนี่คือเลดเลดบนเรือมันเอาขวดละหมื่นมั้งไกด์เขาจะบอกเสมอพี่ต้องแบบว่าแอบพกกันไปนะซึ่งพวกพี่เนี่ยคือขวดลิสเตอรีนเว้ยมันจะเป็นแบบขวดใหญ่ๆอ่ะเอาไปคนละสองสามขวดถ้ามันเปิดกระเป๋ามาก็คงคิดนะพวกมึงจะปากเหม็นอะไรขนาดนี้
เออ Really
จริงเหรอ จริงดิ
สวัสดีครับ Really วันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นเกียรติกับชีวิตผมมากๆที่จะได้พูดคุยกับผู้ชายคนนี้ผมติดตามเขามานานมากๆและก็มีเขาเป็นตัวอย่างในการที่แบบว่าถ้าจะไปเที่ยวอ่ะอยากไปเที่ยวแบบผู้ชายคนนี้อยากใช้ไลฟ์สไตล์แบบผู้ชายคนนี้แล้วก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มานั่งสัมภาษณ์เขาจริงๆครับ เอฟ ซี เขาจริงๆฮะพี่ภูมิดีเจภูมิครับสวัสดีครับพี่
ตั้มสวัสดีครับ
พี่โอ้โหดีใจมากวันนี้ได้มานั่งคุยกับพี่
ขอบคุณมากครับ
ขอบมันไม่มีขอบแต่พี่มันมนๆนะ
ใช่ใช่ใช่มันจะมีนิดนึงถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ขีดมาใช่ครับ
นะ นี่เนี่ยไอดอลเห็นไหมล่ะ
อ๋อ ครับผม
วันนี้มาพูดคุยกับพี่ภูมิเพราะว่าผมนี่จริงๆแล้วอยากมีชีวิตการท่องเที่ยวแบบพี่
อ๋อเที่ยวไปไปใช่ไหมครับ
อ่าเรียกว่าเที่ยวไปปาร์ตี้ไปดีกว่า
อ๋อครับครับครับ
ปาร์ตี้ไปแล้วมีกับอยู่กับธรรมชาติอยู่กับ
อ๋อ
เขาเรียกอะไรอ่ะไปที่ที่ท้องถิ่นกินอาหารถิ่นต่างๆอะไรเงี้ยมันหลากหลายดี
อ๋อใช่ใช่ใช่ ใช่สมัยก่อนอะเป็นคนที่เอ่อตอนเด็กๆก็เหมือนกันกับเหมือนกับทุกคนเลยครับก็คือเราชอบเที่ยวแบบแนว luxury
ครับ
เที่ยวแบบว่าโอ้มันแทบจะไม่เคยได้มีโอกาสมาโรงแรมสวยๆ
อืม
กินอาหารดีๆอยู่วิลล่าห้าดาวแต่พอเที่ยวไปเที่ยวมาเยอะๆรู้สึกว่า standard ของพวกแบบวิลล่าโรงแรมห้าดาวมันเหมือนกันหมดทั่วโลกเลยตอนหลังเลยแบบไปในแนวแบบ
ครับ
adventure มากกว่าไปแบบเข้าป่าลุย
อืม ครับ
ก่อนหน้าคือจะมีคนอยากไปด้วยเยอะทุกวันนี้ไม่มีใครอยากไปด้วยเลย <laughs> ลำบาก
วิแต่ผมชอบแบบนี้นะ
เออมันแต่มันมันได้รสชาติอรรถรสของชีวิตดี
เออมันมันดีครับมาถึงอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์ที่ผมมาชอบมากๆของพี่ภูมิคือคอนเทนต์ไปตกหมึกไปตกปลาไม่ว่าจะเป็นในประเทศ
ใช่ใช่ใช่ ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่
หรือว่าต่างประเทศถามเลยพี่ การตกปลาเนี่ยที่ประเทศไหนอะดีที่สุด
มันพูดยากนะคือถ้าเกิดให้เยอะจริงๆดีจริงๆเนี่ยพี่ว่ามาลดีฟเนี่ยคือสวยที่สุดแต่ว่าอ่าแต่มาลดีฟเขาก็จะมีปลาจำกัดก็จะเป็นปลาขนาดเล็กปลาไซส์เป็นแบบพวกปลาไซส์เอ่อปลาเท่าปลาจานอ่ะ
อืม อ่า อืม ครับ
เอ่อปลากินแต่ว่าถ้าเกิดสะดวกสบายพี่ว่าเมืองไทยนี่ก็ดีมากแล้วก็พม่าก็ดีมาก
เหรอ
แต่ถ้าเกิดอยากจะแบบสุดๆไปเลยก็ต้องออสเตรเลียกับอเมริกา
สุดที่อะไรครับออสเตรเลียอเมริกา
มันใหญ่แล้วมันเยอะแต่มันแค่แบบเดินทางลำบากค่าใช้จ่ายสูง
เออ
ทุกสิ่งทุกอย่างคือแพงไปหมด
ใหญ่นี่คืออะไรปลาเหรอพี่
ปลาที่พี่ไปตกมาที่ออสเตรเลียก็ไปที่เมืองแคนส์แคนส์เนี่ยเป็นเมืองที่ล่าปลามาลินมาลินคือปลากระทงแทง
อืม ครับ
รู้จักไหมมันเป็นปลาที่มีจมูกยาวๆแหลมๆอะ
เออ
กระทงแทงเนี่ยมาลินแคนส์เนี่ยเป็นเมืองที่สามารถที่จะล่ามาลิน size grande grande นี่คือหนึ่งพันปอนด์
อือหือ
เยอะที่สุดในโลกพันปอนด์ก็คือตัวละประมาณเกือบเกือบห้าร้อยกิโล
อือหื ม
คือบ้านเขามันอุดมสมบูรณ์จริงๆ
ครับ
กฎกติกากฎหมายในการดูแลทรัพยากรเขาคือมันดีมากๆ
อืม
แต่บ้านเรานี่คือแบบยังเป็นสีเทาๆอะไรเยอะ
อืม
ก็ยังดีที่ตอนนั้นไปโดนโดนจับ
อืม
ก็รู้สึกว่าหลังจากที่พี่โดนจับเนี่ยเรื่องทุกคนจะกลัวมากในการไปตกปลาในเขตอุทยานหลังจากนั้นนะก็ยังถือว่าเออดีได้เป็น
ครับ เป็นวิทยาทาน
ได้เป็น วิทยาทานนะครับพวกมึง
เออเออ
ไอเราก็ไม่รู้หรอกไอ้ตกมาตั้งแต่เด็ก
อืม
เขื่อนแรงหลายแล้วก็ตกมาตั้งแต่เด็กเนาะแต่จริงๆแล้วสถานที่พวกนี้ก็เป็นเขตอุทยานเกือบหมดเลย
ครับ เออจริงๆเราต้องดูกฎกติกาในแต่ละที่ด้วยว่าเขายังไงเนาะ
ใช่ใช่ ถูกต้องครับช้ำเลยช้ำเลย
อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องคุยกับพี่ภูมิ
ครับ
นึกถึงพี่ภูมิก็ต้องนึกถึงปาร์ตี้
อ่ะ
มีแบบว่าการที่แบบเราเมาหนักๆหรือปาร์ตี้หนักๆแล้วมันเกิดเรื่องไหม
มันก็ที่เกาหลีเนี่ยแหละมั้งที่น่าจะแบบมีเรื่องละฮาสุดอ่ะก็คือมันไม่ได้เกิดเรื่องกับตัวพี่หรอกก็คือไปกินเหล้าวันนั้นที่มันแบบหนักหน่วงเลยอ่ะแต่ว่าของพี่อ่ะคือทุกวันนี้มันแก่แล้วไงมันแบบมันจะหนักหน่วงไม่ได้แล้วของพี่สักประมาณตีสองพี่ก็กลับแล้วแต่เกาหลีมันกินกันถึงเช้า
อ่า อ่า
พี่ก็โอเคงั้นเดี๋ยวไปกับทีมงานก็บอกน้องๆเอ้ยเดี๋ยวกูกลับไปนอนกันแล้วไม่ไหวแล้วตีสองแล้วพวกมึงอยู่ต่อเลยเหล้าเหลืออยู่สี่ห้าขวดเนี่ยตามสบาย พี่ก็กลับไปนอนตื่นเช้าขึ้นมา เดินออกมาแบบตาตุยๆมึนๆพี่ตั้มก็กลับมาเร็วเลยพี่ตั้มก็ไม่เท่าไหร่
อ่าฮะ
มาเจอไอ้เฮียคริสก่อนไอ้คริสนอนอยู่ในเอ่อนอนอยู่ในห้องรับแขกมั้ง
ครับ
คิ้วแตกเลือดเต็มหน้าเลย
ไอคิดนั่นเดอะสตาร์รุ่นเดียวกับผมนะ
ใช่ใช่ไอ้เฮียคริสคิ้วแตกเลือดเต็มหน้าเลย
เออ เออ
สักพักหนึ่งอ้าวไอ้คริสแล้วไอ้ป๊อปไอ้ป๊อปหายไปไหน ไม่มีใครรู้ป๊อปหายไปไหน
เอาหายคนหนึ่งคิ้วแตกคนหนึ่งอะ
เออโทรหาไอ้ไม่รับสาย
อืม
คือคนหนึ่งคิ้วแตกคนหนึ่งหาย
เออ
สรุปก็คือไอ้คิดไก่ป๊อปเนี่ยมันอยู่กันต่อ แล้วมันก็ได้หญิงแล้วมันก็จะพยายามไปดิวหญิงกัน
อ่า
ทีนี้เนี่ยวันนั้นที่เราไปถึงเกาหลีเนี่ยพี่ไปถึงเช้าก็เลยเปิดโรงแรมไว้เปิดโรงแรมไว้ห้องหนึ่งเพื่อนอนพักก่อนที่จะได้ถ่ายงานตอนเย็น
อ่า อ่า
มันก็รู้แล้วอ่ะกูมีห้องกูมีห้องว่างอยู่ห้องหนึ่ง
อ่าเข้าทาง
มันก็พยายามดิวหญิงจะไปหาห้องนี้
เออ
แต่ว่ามือถือมันอะแบตไม่ค่อยมี
เออ
อ่ามันก็เลยเสี่ยงดวงช่างแม่งแบตหมดก็ช่างแม่งกูไม่กูไม่ตายหรอกแต่ด้วยความเมาแล้วพอมัน พอมันดิวหญิงเสร็จอะแล้วมันออกมาเนี่ย คือมันอยู่ในเมืองที่ หนึ่ง บ้านเมืองเขาค่อนข้างที่จะเหมือนกันหมด
อ่าฮะ
นึกออกไหมเออ
อ่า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 
เออบ้านเมืองแม่งมันเหมือนเหมือนกันหมด อินเทอร์เน็ตก็ไม่มี จี พี เอส ก็ไม่มี
เออ
ร้านก็ยังไม่เปิดมันน่าจะดิวเสร็จแบบช่วงเช้าๆอ่ะ
เออ อืม
เออตีสี่ตีห้าอะไรของมันเนี้ย แล้วเกาหลีช่วงนั้นก็คือลบสิบองศา
โอ้โหหนาวจัด
หนาว
เออ
<laughs> เสร็จสักพักหนึ่งเอา กลับโรงแรมไม่ถูกไม่มีร้านขายซิมตังก็ไม่มีเงินไม่มี
เออ
เดินวนหา กลับบ้านไม่ได้อยู่ประมาณ สองสาม ชั่วโมง
ครับ
จนในที่สุดมันก็ยอมทำใจแล้วว่ามัน มันก็ความคิดมันก็แปลกๆนะว่าเออมันคิดแล้วว่ามันจะต้องอยู่ที่นี่ตลอดชีวิตอ่าคือมันไม่ได้คิดนะว่าจะกลับมาหากูนะ <laughs> เพราะมันดิว
ใครเนี่ยไอตัวนี้คือใครเนี่ย
ไอ้ป๊อปนากาตี้
เออ
ดิวเกาหลีได้ทีหนึ่งปุ๊บกะว่าจะเปลี่ยนสัญชาติอยู่เกาหลียาวๆเลย
รักเขาเลย
รักเขาเลย
เอออะไรวะ
<laughs> ไม่คิดกลับแล้วแต่ก็นั่นแหละก็คือมันเรื่องราววุ่นวายก็จะประมาณนี้แหละนั่นก็คือเมาหาหาบ้านไม่เจอเกือบตายไอ้ทิศก็
เออ ไอ้นั่นรักเขาคิ้วแตกทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันน่าจะหกล้มมั้ง มันก็เหมือนมันก็เหมือนกับมันก็จำไม่ได้เรามีลูกค้าด้วยซ้ำลูกค้าเนี่ยเป็นเหมือนกับเอเจนต์ในการจองผับที่เกาหลี
เฮ้ย อืม อ่าฮะ
ก็คือสมมติว่าไปที่เกาหลีเนี่ยใครอยากเที่ยวผับ วี ไอ พี ที่ไหนยังไงอยากได้แชมเปญอยากได้พลุอยากได้ขึ้นจอ แอล อี ดี เหมือนเขามีแพ็กเกจให้เลย
อืม
เราก็ซื้อแพ็กเกจเขาเลย
ครับ
แต่สุดท้ายแล้วที่ที่เราไปครั้งนั้นน่ะ มัน เป็นลูกค้ามันเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้มันคือสิบแปดมงกุฎ เป็นข่าวเลยเป็นข่าวเลย
เหรอ
ใช่แล้วหลังจากที่พี่ไปนี่คือคนโดนหลอกกันเยอะมากเลย
เอ้า
แต่อย่างเราไปเราก็ไม่รู้ว่าเออก็คิดว่าเอ้ยแบบน่ารักจังเลยเด็กไทยไปทำธุรกิจที่นู่น
อืม
ก็อยากจะแบบช่วยโปรโมทธุรกิจของเขาแต่ถึงเวลาปั๊บเมื่อประมาณ เรื่องผ่านประมาณสามปีแล้วมั้งสามปีเพิ่งจะมีข่าวเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
เดี๋ยวขึ้นภาพไปดู
อืม
เป็นเหมือนกับธุรกิจไปโกงเขาสุดท้ายคนไปจองผ่านเขาแล้วก็ไปโกงเงินเขา
อ่าก็อารมณ์ feel แบบช่วงแรกอาจจะทำจริงๆแหละมั้งผมว่า
ไม่ไม่รู้เหมือนกันก็คือเวลาจะไปเที่ยวอะไรเงี้ยจะจองผ่านอะไรก็เอากับบริษัทที่เขามีเครดิตที่เขาแบบว่ามีความน่าเชื่อถือดีกว่า
เออ อืม อืม
ไม่งั้นก็อันตรายไปแล้วโดนหลอกกันเยอะ
ครับ อืมงั้นต้องนี่เลยถ้าเกิดว่าใครนะอยากจะไปเที่ยวอยากวาง plan ไปเที่ยวนะครับผมนี่เลยครับตอนนี้เลยทาง artralux ครับเขามีคอนเซ็ปต์ Customize Travel Experience นะฮะโดยคุณนะครับสามารถวางแผนการเที่ยวได้เองและทาง artralux นะครับจะคอยช่วยเหลือคุณในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นนะครับให้คำปรึกษายื่นวีซ่าจัดกรุ๊ปทัวร์เช่ารถพร้อมคนขับและบริการอื่นๆแบบครบวงจร
โอ้ดีมากเลย
อืม
เนี่ยเหมือนเจ้านั้นเลยเฮ้ยไม่ใช่
ครับเฮ้คนละเจ้าอันนี้อันนี้ดีมีเข้าไปในเว็บสามารถเช็คได้
อันนี้คือดีอันนี้คือ
ครับ
สำหรับคนที่แบบว่าคือ customize traveling เนี่ยคือแทบเราแทบจะไม่เคยเจอเลยปกติแล้วคือจะไปตามทัวร์ใช่ไหม
ครับ ครับ
ไปกันสี่สิบคนทุกคนก็ต้องทำเหมือนกันไปกินที่ไปกินข้าวร้านเดียวกันไปเที่ยวที่เดียวกันแล้วส่วนใหญ่ก็จะไปที่ที่แบบว่าทัวร์เขาเที่ยวกันน่ะแต่อย่างนี้คือคุณสามารถที่จะ
อืม ครับ
เขาเรียกอะไรวะ จัดทริปในฝันคุณได้เลย
ออกแบบเองใช่
เฮ้ยฉันอยากประหยัดหน่อยวันนี้ฉันอยากจะขอนั่งรถ subway อ่ะวันนี้ คุณพ่อคุณแม่มาด้วยอยากจะนั่งลิมูซีน
ใช่พี่
คุณเลือกเลยอยากนอนโรงแรมแบบไหนกินข้าวอะไรคุณบอกเขาเขาจัดให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ แล้วบางทีไม่ feel ด้วยกำลังกำลังสนุกอยู่ตรงเนี้ย
อืม อ่า
สักพักเรียกอีกแล้ว
ใช่
ต้องไปแล้วกับกรุ๊ปทัวร์อะไรอย่างเงี้ยไม่
ใช่
work
ใช่อันนี้ถือว่าโอเคมาก
ครับผม ครับผมอ่ะ และพี่อ่ะมีตัวพี่เองอ่ะมีประสบการณ์การดื่มสำหรับตัวพี่นะ
อ่า
ที่ไหนที่แบบรู้สึกว่าโหดที่สุดไหม
คือดื่มอะพี่ดื่มหนักมากก็คือแต่พี่จะค่อนข้างที่จะแบบพอกินแล้วจะกินในที่ที่ safe safe เป็นที่ปลอดภัยของเราอ่าก็จะกินที่บ้านกินที่ออฟฟิศอ่าเวลาไป
อ่า
camping ในป่าเลยนะจะคือจะจะกินแต่ใน
เออ
safe zone อะ
หนักสุดคือพี่พลอยเมาตั้งแต่สนามบิน
พี่เออพี่พลอยนี่คือพี่ว่าคือสุดกันเออพี่พลอยแหละมั้ง คือทุกครั้งต้องมีเหตุการณ์อะ
เออ
ไปฮ่องกงก็เกือบไม่ถึงนะไปสลบบนเครื่องบินแล้วแอร์มาบอกด้วยนะคุณลงไปดิ้นบนพื้นนะแล้วไม่ยอมเออไม่ยอมลุกออกจากเขาเรียกไม่ไม่ยอมออกจากตัวเครื่องบินแต่คือพี่ไม่ได้อยู่เพราะพี่
เออ
พี่พี่ไปนั่ง business class ส่วนพี่พลอยเนี่ยคือ
ครับ
ไปให้ให้ไปนั่ง economy
เออ
เออมันกันซื้อตั๋ว business ให้ทุกคนไม่ไหวใช่แต่ก่อนที่จะขึ้นเครื่องก็คือเราไป
เออ
ไอ้ business class lounge กันก่อน
อ่า
เออแดกเหล้าฟรีไง ซุปเปอร์พลอยเห็นเหล้าฟรีก็ตาลุกวาวเลยโหใส่ตับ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  ขึ้นเครื่องปั๊บลงมาเอาหายไปไหน
เออ
ซุปเปอร์พลอยหาย
เออ
น่าจะมีคลิปอยู่เหมือนกัน
มีมีคลิปนี้ผมด้วยดูเออ
ซุป ไม่เอาหรอกน้องสาวกูหายไปไหนวะน้องสาวกูหายไปไหนสักพักหนึ่งแม่งแอร์จูงออกมา สองชั่วโมงมั้งกว่าจะโดนจูงออกมาแล้วก็โดนเขา
อืม
โดนเขาเฉ่งยับเลยคือน่าจะไปเมารั่วอะไรบนเครื่องบินนั่นแหละแต่ก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ
เออ
เดี๋ยวซุปเปอร์พลอยน้อย
คือนางอ่ะ
เดี๋ยวซุปเปอร์พลอยน้อยใจ
คือนางอ่ะกินตั้งแต่ก่อนขึ้นเครื่องไม่พอ
อ่า
นางขึ้นเครื่องไปอ่ะนางก็คงกินอีกเรื่อยๆอ่ะ
ใส่ต่อ
ของนางอ่ะ
ใส่ต่อแล้วก็นางเป็นคนกินแล้วถ้าเกิดรู้สึกว่าอยู่กับคนที่ปลอดภัยนางจะทิ้งตัว
เออ เออ
แล้วปกติก็จะมีผัวนางนี่แหละที่คอยดูแล
พี่ปาล์ม
พี่ปาล์มพี่ปาล์มวงอินซิงเออ
เออพี่ปาล์มอินสติ้ง อืม
แฉให้หมดทั้งตระกูลเลยก็เรื่องกันไหนๆก็ไหนนะแต่รอบนี้ผัวไม่ได้ไป
เออ ครับ
ส่วนพี่กับนางก็แยกแยกนั่งกันด้วย
อืม
นั่นแหละครับเละเลยครับผม
ต้องไปติดตามดูโคตรสนุกเลยแก๊งนี้จริงๆ
สร้างตำนานนะเรื่องเป็นการสร้างตำนานเออ
สร้างตำนานทุกที่ ครับและมีไปที่ไหนที่แบบ มันแบบกินเหล้าไม่ได้มีไหม
มีมามาลดีฟนี่แหละตัวดีเลย
ยังไงอ่ะ
มาลดีฟนี่คือประเทศเขา ด้วยศาสนาหรืออะไรก็ตามเนี่ยคือเขาจะไม่ให้จะไม่มีเหล้าขายเลยเพราะฉะนั้นคนไทยถ้าจะไปเนี่ยคือไกด์เขาจะบอกเสมอพี่ต้องแบบว่าแอบพกกันไปนะซึ่งพวกพี่เนี่ยคือขวดลิสเตอรีนเว้ยมันจะเป็นแบบขวดใหญ่ๆอ่ะเอาไปคนละสองสามขวดถ้ามันเปิดกระเป๋ามาก็คงคิดนะพวกมึงจะปากเหม็นอะไรขนาดนี้
เออ
พกลิสเตอรีนกันทีคนละคนละสามขวดเออ ลิสเตอรีน แล้วตอนนี้ก็จะแบบบางคนเขาจะแพ็คไปเป็นเหมือนกับเป็นใส่ถุงซิปล็อกไปเป็นเหมือนกับเป็นน้ำซุปเป็นเหมือนกับสต็อกสำหรับทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออ
ซึ่งเหล้าพอกินก็จะมีกลิ่นลิสเตอรีนมีอะไรหน่อยนึงแล้วก็ ถ้าซื้อได้คือต้องไปซื้อในโรงแรมหรือว่าซื้อบนเรือ
อ่า
มิกเซอร์ก็จะแพงมากและพวกนี้คือน้ำแข็งจะหายากโซดาก็จะหายากเวลาไปพี่ก็ต้องพกไอ้เครื่องทำโซดาไปด้วย
เออ มีเครื่องทำโซดาด้วย
มีมีมีโอ้คนชอบมากเวลาดูในคลิปนี้เขาชอบมากใส่น้ำเปล่าเข้าไปแล้วก็ใส่เป็นเหมือนกับเป็นกระสุน ซี โอ ทู อะแก๊สอะ
อ๋อ
ปิดบิดปั๊บมันก็จะยิงแก๊สเข้าไปแล้วก็ทำโซดาให้เรากินได้
อืม อืม
ไม่งั้นกินไม่ไหวแม่งมันเอาเท่าไหร่วะ เลดเลดบนเรือมันเอาขวดละหมื่นมั้ง
เลสอะนะ
เลดเลด Label Red Label เอาขวดละหมื่น
เลสบ้านเราขายเอาเต็มที่พันต้น
อ่าถ้าเกิดบ้านเราถ้าไปซื้อตามเซเว่นเลดไม่ถึงพันนะมั้ง
เออ
หรือพันหนึ่งจำไม่ได้เหมือนกัน
อืม
เอ่อโซดาขวดละสองร้อยมั้งคือบนเรือนี่คือทุกอย่างคือแพงมากแพง คือมึงต้องหลับหูหลับตาแดกอะหลับหูหลับตาแดกหลับหูอย่าไปคิดอย่าไปคิดแล้วก็ค่อยมามาเจ็บเอาตอนจบหน่อยนึง <laughs> เจ็บตอนจบ
แล้วไอ้ไอ้ที่ผมเห็นคนเขาไปเที่ยวในโรงแรมที่แบบเขาก็ต้องจิบกันเวลาอยู่ตามหาดทรายตามอะไรอย่างเงี้ยไอ้นั่นคือมันจะถูกกว่าเหรอพี่ถ้าในโรงแรมอะ
เออ โรงแรมที่ถ้าเป็นมาลดีฟก็ไม่ถูกโรงแรมก็คือมหากาพย์เหมือนกันคือถ้าเป็นเรื่องแอลกอฮอล์เนี่ยมาลดีฟนี่คือ แพงมากอย่า
โอ้โหดีแล้วยังไม่เคยไปเรียนรู้ไว้ก่อน
อย่าอย่าอย่าไปคิดแดกมึงเอาลิสเตอรีนไปสามขวดแล้วเครื่องทำโซดาไปเชื่อกูรอด
ดีนะผมกินเหล้าน้ำได้
เออโอ้นี่รอดนี่สบายเลย
เรียนกินเหล้าน้ำ
เพราะชีวิตพี่เนี่ยที่มันยากในการเดินทางเนี่ยคือไอ้โซดานี่แหละ มันไม่ใช่
เออ
บนโลกใบนี้คนชาวบ้านเขาไม่ได้กินนะเหล้าโซดาเนี่ย
เออ
คนไทยกินคนไทยกับญี่ปุ่นกิน
อ่า
แต่จีนนี่คือแทบจะไม่มีเลยกูจำได้ภาษาจีนพูดที่ไม่เป็นพูดเป็นอยู่คำเดียวปิ่งไขว้ปิ่งไขว้น้ำแข็งอยู่ไหนไม่มีทั้งประเทศไม่มีน้ำแข็ง แล้วเบียร์ถูกกว่าน้ำเปล่าอีกที่จีนเนี่ย
อ่า
เออคือชีวิตกูคือโซดาปิ่งไขว้โซดาปิ่งไขว้ได้อยู่สองคำ
อยากไปมาลดีฟมาก
อ่า
นี่คิดว่าจะไปนั่งจิบแบบชิลๆแบบ
โอ้ตายตายตาย
หมูไม่ชิลแน่ตอนจบอะถ้าไม่รู้ก่อนนะ
ใช่ใช่มันจะมีแบบที่เขาไปกันที่ประหยัดหน่อยก็จะเป็นพวกแบบทัวร์แบบ Club Med Club Med ก็คือเขาเรียกว่า อ่า full board ก็คือคุณจ่ายคุณจ่ายก้อนหนึ่งแล้วเขาจะ
อืม
cover เครื่องดื่ม cover อาหาร cover ทุกอย่างให้คุณเลยแต่มันก็จะเป็นคล้ายๆกับแบบ
อืม
ทัวร์นะก็คือเหล้าที่เขาแจกอาจจะเป็นเหล้าที่ไม่ได้คุ้นปากคุณเป็นเหล้า
เออ
ไม่ได้เป็นเหล้าที่เกรดเกรดที่พรีเมียมเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ก็อ่ะอย่างนั้นอะไปงั้นอะประหยัดหน่อยแต่ถ้าอยากจะกินเหล้าที่ชอบอะลิสเตอรีนลิสเตอรีนมันจะเหม็นๆหน่อย
ก็ดี อ่าอ่า อืม ก็ผสมไปเพราะผมปกติผมกินลิสเตอรี
กินลิสเตอรีนลิสเตอรีน
กินลิสเตอรีครับ
มันไม่มันเขาไม่ไม่ดมไม่อะไรพี่ผม
ไม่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 เห็นเช็คไม่อะไรเลยอ่ะ
แล้วลิสเตอรีนน่ะมันมีไอ้สีทองสีเหมือนเหล้า
ใช่มันมีมันมี
มันมีขวดใหญ่ที่สีเหมือนเหล้ามี
ใช่ ก็ยังงงอยู่เหมือนเขาเขาคงรู้ๆมั้งเพราะว่าพี่ก็ไปตรวจกันก็เปิดมาไอ้ก็ลิสเตอรีนสามขวดไอ้นี่ก็ลิสเตอรีนสี่ขวดพวกมึงไม่จะดูแลเอออนามัยปากอะไรขนาดนั้นแต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรพี่รู้สึกว่าเขาเขาคงรู้แหละอยากเขาคงอยากจะให้นักท่องเที่ยวมาแล้วก็แบบได้ได้เออ
ได้ enjoy
enjoy มีความสุขอะไม่ได้ไม่ได้ strict มากกับนักท่องเที่ยวถ้ามึงมึงกล้าทำไงกูก็กล้าปล่อย
หรือไม่ก็เห็นพี่มีกล้องมานึกว่าโอ้เขามาถ่ายผลิตภัณฑ์ <laughs> ลิสเตอรีนหรือเปล่า
ใช่โอ้โหแกงลิสเตอรีน
โอ้โหโคตรเจ๋งเลยว่ะอันนี้ พี่ภูมิตั้งแต่พี่ภูมิไปเที่ยวมาเนี่ย
ครับ
ทั้งในประเทศไทยแล้วก็รอบโลกเนี่ยพี่ว่าพี่ชอบที่ไหนมากที่สุด
ประเทศใช่ไหม
ครับ
ถ้าเกิดชอบที่สุดนะ โอ้โหมันมันมันทุกที่มันก็มีเสน่ห์ของมันนะ
อืม
อ
แบบไม่เบื่อืเลยแบบอยากไปได้เรื่อยๆชอบมากๆญี่ปุ่นมีเมืองไหนไหมที่แบบ
ม อ่ะญี่ปุ่นแล้วกันวะญี่ปุ่นแล้วกัน อ่าฮอกไกโดพี่ชอบฮอกไกโด
อืม
คือญี่ปุ่นเนี่ยเขาหนึ่งคือเดินทางสะดวก
ครับ
ตั๋วเครื่องบินไม่ได้แพง
อืม
สองอากาศเขามันสุดยอดมากคือมันมันมีทั้งหน้าร้อนหน้าหนาวแล้วมันมีความหลากหลายโตเกียวก็เป็นเมืองที่มันเป็นสุดยอดของเมืองอ่ะ
อืม อืม
มันทันสมัยมันล้ำโลกวัฒนธรรมมันแตกต่างการแต่งตัวแสงสีเสียงคือคุณจะได้แทบจะเปิดโลกทัศน์ใหม่เลยกับโตเกียวหรือถ้าคุณอยากจะไปเห็นธรรมชาติที่สวยงามก็บินไปลงฮอกไกโดเลยก็คือจะสวยเงียบสงบอีกแบบ
อืม อ๋ออ๋อ
อีกอย่างนึงคืออาหารไปแล้วมันกินง่าย
อืม
บางทีพี่พาแบบอย่างน้องนุชหรืออะไรใครอย่างเงี้ยที่ ไม่เคยได้เที่ยวต่างประเทศเยอะไปเที่ยวยุโรปไปไปฝรั่งเศสไปอังกฤษเนี่ย สองสามวันเนี่ยเชื่อไหมนั่งเคี้ยวพริกขี้หนูร้องไห้คือคิดถึงอาหารเผ็ดๆคิดถึงปลาร้า
อ่า ครับ
คิดถึงส้มตำคิดถึงอาหารไทยแต่ญี่ปุ่นคือกินได้อาหารและวัฒนธรรมของอาหารมันใกล้เคียงกับบ้านเรา
อืม อ่า
คนก็น่ารัก
โดยรวมคือชอบญี่ปุ่นที่สุด
ก็ชอบหลายประเทศแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องเลือกหนึ่งเดียวเลยอ่ะตอนนี้ให้ญี่ปุ่นก่อน
อืม มี plan ที่ว่าอยากจะไปเที่ยวไหนอีกไหมใกล้ๆเร็วๆนี้
มีมีครับมีเอ่อเร็วๆเนี่ยน่าจะ เดือนหน้าไปตกปลามาลดีฟ
อืม
แล้วก็ ไม่เดือนหน้าก็อาจต้องเดือนนี้ต้องไปตกทูน่าที่ออสเตรเลีย
ว้าว
แล้วพี่มีทริปดำน้ำไปราชามพัฒน์ตอนปลายปี
สำหรับใครที่แบบว่ามี plan เหมือนกันนะว่าเออหาอยากจะไปลองไปดูบ้างลองไปตกปลาดูบ้างอย่างพี่ภูมิเนี่ยพี่ภูมิเขาเป็นอาชีพอยู่แล้ว
ใช่
มี plan จัดเองได้อยู่แล้ว
ใช่
แต่ถ้าใครนะครับผมไม่มีความรู้เรื่องนี้นะครับให้ทาง artralux นะดูแลครับทาง artralux ครับเขามีคอนเซ็ปต์ Customize Travel Experience นะครับผมโดยคุณสามารถวางแผนการเที่ยวได้เองและทาง artralux นะครับเขาจะคอยช่วยเหลือคุณนะฮะในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นให้คำปรึกษายื่นวีซ่าจัดกรุ๊ปทัวร์เช่ารถนะฮะพร้อมคนขับและบริการอื่นๆแบบครบวงจรผมคิดว่ามาลดีฟก็น่าจะมี
อืม จริงๆแล้วพี่ยังอยากใช้บริการเลยเนี่ยพอพูดอย่างนี้
ลองดูดิพี่
เพราะว่าจริงๆแล้วมันยากมากนะการที่พี่จะไป plan ทริปตกปลาเนี่ยคุณต้องรู้จักกับไกด์ local คุณต้องรู้จักกับแบบ
อืม
คือมันไม่ใช่ว่าตกปลาไม่ใช่ว่าคุณมีเบ็ดตกปลาแล้วไปเจอแหล่งน้ำแล้วคุณไปตกแล้วมันได้ปลานะไม่ใช่
อืม ครับ
คุณต้องรู้จักกับไกด์เก่งๆและไกด์ local เก่งๆเนี่ยมันค่อนข้างเนี่ยหายาก
อืมอืม
ที่พงที่พักการเดินทางอะไร
ครับ
มันค่อนข้างที่แบบ จัดแจงยากมากนะถ้าเกิดพี่ไม่ได้มีพี่ตั้มแล้วก็ทีมงานที่แบบว่าตกปลาต่างประเทศมีประสบการณ์เยอะเนี่ย
ครับ ครับ
ตัวเราเองแทบจะไปไม่ได้เลยเหมือนกัน
อืม
ไอ้ทริป สวยๆหรูๆที่ที่ไปกันเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่ไม่ได้มีน้องอิ๋วน้องใหม่ที่แบบไปทำ research มาเยอะๆ
อืม
ไปคอยจองไปคอยล็อกเราแทบจะ
ครับ
ตัวเราเองแทบจะไปไม่ได้เลยคือมันต้องมีคนที่เป็นตัวกลางที่สามารถจะช่วย
อืม
ศึกษาแล้วก็ประสานงานให้กับเราเนี่ยเออนี่ก็ถือว่าน่าจะเป็นบริการที่
ครับ เยี่ยมยอดนะ
ที่ สุดยอดมากอัตลักษณ์ใช่ไหม
ครับ ครับทางอัตลักษณ์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะขอใช้บริการสักวันหนึ่ง
จัดเลยอ่ะทาง artralux มาติดต่อพี่ภูมิมาเลยนะวันนี้ขอบคุณพี่ภูมิมากๆที่ให้
ได้ครับพี่ตั้มครับ
โอกาสผมมาสัมภาษณ์นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ครับ
เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ครับเรียนลิหมดเวลาลงแล้วนะครับมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะไปพูดคุยกับใครว่าประสบการณ์การเที่ยวของเขาเนี่ยจะมันแค่ไหนเจอกัน อี พี หน้าวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ
เรียนลิ
จริงเหรอ จริงดิ